สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .6/2 ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะ ในวันนี้นะคะนักเรียนเราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่องของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอวกาศนะคะนักเรียนเนาะซึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยคุณครูก็ได้สอนไปบ้างแล้วเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศนะคะนักเรียนในเรื่องของกล้องโทรทัศน์นะคะจรวดนะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์นะคะในการขนส่งยานพาหนะหรือมนุษย์อวกาศขึ้นไปยังนอกโลกใช่ไหมคะนักเรียนแล้วก็ในส่วนของดาวเทียมนะคะ วันนี้นะคะก็มีความรู้นะคะนักเรียนมีสิ่งที่น่าสนใจรอนักเรียนอยู่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ นะคะ วันนี้นะคะนักเรียนก็จะมีในเรื่องของยานอวกาศนะคะนักเรียนเนาะยานอวกาศเนี่ยนะคะเป็นอุปกรณ์นะคะนักเรียนเนาะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะนักเรียนเพื่อนะคะนักเรียนเดินทางนะคะนักเรียนเพื่อเดินทางไปสำรวจยังนอกโลก หรือเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นๆนะคะนักเรียน ยานอวกาศเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทนะคะนักเรียนคือยานอวกาศที่มีมนุษย์คุมหรือมีมนุษย์ขับอยู่นะคะนักเรียนและยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์คุมขับนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยคุณครูก็ได้นำตัวอย่างนะคะยานอวกาศที่น่าสนใจนะคะนักเรียนที่ปฏิบัติภารกิจแล้วเนี่ยนะคะนักเรียนมาให้นักเรียนติดตามมาให้นักเรียนศึกษาดูนะคะนักเรียนเนาะอันแรกค่ะนักเรียนค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะนักเรียนกำลังดังนะคะนักเรียนเนาะดังเลยนะคะนักเรียนเมื่อหลายปีที่ผ่านมานักเรียนหลายๆคนรู้จักดีนะคะนักเรียนในชื่อของยานอพอลโล 11 นะคะนักเรียนยานอพอลโล
ครับ
11 เคยได้ยินไหมคะเคยได้ยินไหมคะลูก
เคยครับเคยครับ
เคยค่ะ
เคยนะหลายๆคนเคยได้ยินยานอพอลโล
โอโลสิ
11 นะคะนักเรียนในสมัยครูตอนที่คุณครูเรียนเนี่ยนะคะนักเรียนเวลาที่ครูจะศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะสมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะความเร็วแบบนี้นะคะนักเรียนครูต้องไปอ่านหนังสือจากห้องสมุดเอานะคะนักเรียนซึ่งมันไม่ได้มีภาพที่ชัดเจนแบบนี้นะคะนักเรียนแล้วก็ข้อมูลเนี่ยมันไม่ค่อยได้อัปเดตนะคะนักเรียนมีหนังสือเรื่องหนึ่งค่ะนักเรียนค่ะเล่มหนึ่งที่ครูนะคะไปค้นเจอในห้องสมุดตอนนั้นมีชื่อว่าอพอลโล 11 กับปฏิบัติการลวงโลกโอ้โหนะคะนักเรียนพอนักเรียนไปเจอหนังสือ เล่มนี้มาเนี่ยนะคะนักเรียนมีแต่คนแย่งกันยืมนะคะในสมัยนั้นนะคะต้องยืมนะคะนักเรียนแล้วเราก็ต้องกดดันเพื่อนให้อ่านให้เสร็จภายใน 1-2 วันเพื่อที่เราจะต้องยืมอ่านต่อนะคะนักเรียนเนาะ บ้างก็บอกว่าอพอลโล 11 เนี่ยนะคะนักเรียนเป็นปฏิบัติการลวงโลกที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะนักเรียนมาดูข้อมูลสักนิดหนึ่งนะคะอพอลโล 11 เนี่ยนะคะนักเรียนเป็นยานอวกาศที่ลงจอดลงบนดวงจันทร์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกนะคะนักเรียนเมื่อปีคริสตศักราช 1969 นะคะนักเรียน 1969 นะคะนักเรียนเนาะก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะคะนักเรียนภายใต้การนำของนีลอาร์มสตรองรู้จักไหมคะนีลอาร์มสตรองรู้จักไหมคะรู้จักไหมลูก นีลอาร์มสตรองรู้จักไหมคะ รู้จักไหมลูก นะคะหลายๆคนจะรู้จักนีลอาร์มสตรองนะคะเพราะว่านีลอาร์มสตรองเนี่ยเนาะนักเรียนเนาะขึ้นชื่อนะคะนักเรียนเราจะรู้จักในชื่อของนักบินอวกาศที่ไปเหยียบบนดวงจันทร์เป็นมนุษย์คนแรกที่ได้เหยียบบนดวงจันทร์นะคะนักเรียนแต่นีลอาร์มสตรองไม่ได้ขึ้นไปคนเดียวนะคะนักเรียนยังมีเพื่อนอีก2คนขึ้นไปด้วยนะคะนักเรียนเนาะ ยานอพอลโลเนี่ยนะคะนักเรียนเดินทางออกจากโลกเนี่ยไปถึงดวงจันทร์เนี่ยนะคะใช้เวลา110ชั่วโมงนะคะหรือคิดเป็นวันแล้วก็ประมาณ4วันครึ่งนะคะนักเรียน4วันครึ่งนักบินอวกาศก็จะต้องอยู่ภายในยานอวกาศนะคะนักเรียนเนาะโดยก็จะต้องอย่างที่นักเรียนเคยเรียนมานะคะนักเรียนว่าต้องกินต้องใช้ชีวิตอยู่บนนั้นนะคะทั้งหมดเลยนะคะนักเรียนอ่ะแล้วก็นีลอาร์มสตรองนะคะนักเรียนก็ได้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จนะคะเหยียบลงบนพื้นผิวของดวงจันทร์เป็นคนแรกต่อมาอีก20นาทีเพื่อนของเขาอีก2คนที่ไปด้วยกันเนาะนักเรียนก็ได้ลงเหยียบนะคะบนพื้นผิวของดวงจันทร์นะคะ แต่ยานอพอลโลเนี่ยนะคะนักเรียนมันก็มีข้อขัดแย้งปฏิบัติการอพอลโลเนี่ยนะคะมันมีข้อขัดแย้งอยู่นะคะนักเรียนลองสังเกตภาพทางด้านขวามือ ลองดูภาพทางด้านขวามือนะคะนักเรียนดูธง อันนี้คือธงของประเทศสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะนักเรียนเนาะอันนี้เป็นองค์กรนาซานะคะที่ส่งพวกเขา3คนขึ้นไปนะคะนักเรียนดูค่ะเพราะว่าจากทฤษฎีที่เราเรียนมาว่านอกโลกเนี่ยนะคะนักเรียนมันมีความเป็นสุญญากาศมันไม่มีอากาศแต่ทำไมธงถึงสะบัดนะอันนี้คือเป็นข้อที่เขาถกเถียงกันในเรื่องที่1อ่ะนะคะเนาะเรื่องต่อไปค่ะ ตรงที่หน้ากากของชุดนักบินอวกาศนะคะนักเรียนมันจะเป็นกระจกเนาะนักเรียนมันก็มีนะคะคนที่สงสัยเนี่ยเข้าไปซูมดูนะคะนักเรียนไปซูมดูภาพนะคะของนักบินอวกาศเนี่ยว่าภาพที่มันสะท้อนมาที่กระจกอะค่ะนักเรียนมันเหมือนมันมีเหมือนหลอดไฟนะคะนักเรียนหลอดไฟสะท้อนอยู่นะคะตรงหน้ากระจกของชุดนักบินอวกาศทำให้เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะหรือปฏิบัติการอพอลโลเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นไปบนดวงจันทร์จริงๆหรือองค์กรนาซาเนี่ยนะคะนักเรียนจะทำเรื่องขึ้นมาเพื่อโกหกชาวโลกมนุษย์โลกหรือเปล่าเป็นการเซตนะคะจำลองเหตุการณ์ใน สตูดิโอนะคะนักเรียนหรือเปล่านะคะอันนี้เนี่ยใครสนใจนักเรียนต้องลองไปหาข้อมูลนะคะอยากให้นักเรียนลองไปศึกษาดูว่าข้อที่เขาขัดแย้งข้อที่เขาพิพาทมาเนี่ยนะคะมันมีเหตุผลที่สามารถเป็นไปได้หรือไม่นะคะอันนี้เป็นยานอพอลโล 11 นะคะเนาะนักเรียนยานอพอลโล 11 นะคะต่อไปค่ะนักเรียนคะยาน Voyager นะคะนักเรียน Voyager ค่ะนักเรียนมีทั้ง Voyager 1 และ Voyager 2 นะคะอย่างที่นักเรียนทราบนะคะนักเรียนเห็นว่ายานอวกาศเนี่ยมันก็จะมีนะคะตระกูลเดียวกันเนี่ยเนาะนักเรียนหลายตัว เนื่องจากว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนานะคะนักเรียนพัฒนาแล้วก็ เขาเรียกว่า ทำเพื่อสำรองขึ้นมานะคะนักเรียนอีกหลาย ๆ ตัวนะคะนักเรียนเนาะเพื่อที่จะไม่ให้ภารกิจล้มเหลวนะคะนักเรียนอย่าง Voyager เนี่ยนะคะนักเรียนก็มียานฝาแฝดนะคะก็คือ Voyager 1 และ Voyager 2 เหมือนกับกล้วยหอมจอมซน B1 B2 นะคะประมาณนี้นะคะนักเรียนส่งขึ้นไปทำภารกิจพร้อมกันนะคะนักเรียนที่เมื่อปี 1977 นะคะนานมากแล้วเนาะลำแรกค่ะ Voyager 1 นะคะนักเรียนสำรวจชั้นบรรยากาศสนามแม่เหล็กดวงจันทร์ และวงแหวนของดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อันนี้คือภารกิจของ Voyager 1 นะคะ ส่วน Voyager 2 เนี่ยนะคะนักเรียนได้เพิ่มระยะทางในการเดินทางนะคะเพื่อเก็บข้อมูลของดาวพฤหัส ดาวเสาร์รวมไปถึงดาวยูเรนัสและดาวเนปจูน ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลที่สุดเลยใช่ไหมคะนักเรียนอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะนักเรียนเนาะแล้วนักเรียนคิดดูว่า ดาวเคราะห์ทั้งหมดมีทั้งหมด 8 ดวงนะคะนักเรียนโลกอยู่ลำดับที่ 3 นะคะนักเรียนแล้วดาวยูเรนัสดาวเนปจูนอยู่ในลำดับที่ 7 ที่ 8 นะคะนักเรียนห่างจากโลกมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะส่งยานต่างๆขึ้นไปนะคะนักเรียนนักดาราศาสตร์นะคะนักเรียนเนาะต้องมีการคำนวณระยะทางที่แม่นยำคำนวณเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะนักเรียนให้เพียงพอต่อการเดินทางนะคะ เป็นการวางแผนเนี่ยที่ใช้เวลามากกว่า 2-3 ปีนะคะนักเรียนเนาะ อันนี้นะคะ Voyager เนี่ยนะคะนักเรียนเป็นยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์คุมขับนะคะนักเรียนเนื่องจากต้องเดินทางไกลมากๆนะคะนักเรียนหลายปีนะคะนักเรียนดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ส่งมนุษย์ขึ้นไปเสี่ยงนะคะนักเรียนแต่จะใช้เป็น ยานอวกาศใช้เป็นกล้องบันทึกภาพใช้เป็นหุ่นยนต์แทนนะคะในส่วนนี้เนาะอ่ะต่อไปนะอันนี้คือยานไวกิ้งนะคะนักเรียนยานไวกิ้งนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าชื่อของยานที่คุณครูเอามาให้นักเรียนดูเนี่ยชื่อมันจะคุ้นๆเพราะว่าเราจะเจอในข้อสอบค่อนข้างบ่อยนะคะนักเรียนไวกิ้งเนี่ยนะคะอันนี้ก็นะคะองค์การนาซาเหมือนกันส่งขึ้นไปสำรวจดาวอังคารนะคะนักเรียนดาวอังคารเนี่ยนะคะ เป็นที่สนใจของมนุษย์ มนุษย์ชาวโลกของเราเนี่ยมากๆนะคะนักเรียนเนาะนักดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะส่งนะคะเทคโนโลยีอวกาศเหล่านี้เนี่ยขึ้นไปสำรวจบนดาวอังคารเพราะว่าเขาเชื่อว่า ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตนะอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอย่างกับมนุษย์อย่างเรานะคะนักเรียนอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างเช่นมีพืชหรือมีจุลินทรีย์นะคะนักเรียนหรือมีสัตว์ชนิดต่างๆเล็กๆอะไรแบบนี้อาศัยอยู่บนดาวอังคารดังนั้นเนี่ยนะคะหลายๆครั้ง
เทพดาวอวกาศ
นะคะที่มนุษย์นะคะนักเรียนตั้งใจที่จะ ไปเก็บข้อมูลนะคะดาวอังคารมาให้มากที่สุดนะคะเพื่อการวิเคราะห์และวิจัยนะคะว่าดาวอังคารเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตหรือดาวอังคารเนี่ยสามารถเป็นดาวเคราะห์สำรองที่มนุษย์โลกของเราสามารถขึ้นไปอาศัยอยู่ได้หรือไม่นะคะฟุกทำอะไรลูกฟุกดูนิ่งๆหน่อยครูเวียนหัวนะคะ อ่ะ รูปภาพที่ได้จากยานไวกิ้งนะคะนักเรียนเนาะยานไวกิ้งเนี่ยนะคะนักเรียนก็ได้ภาพถ่ายจากพื้นผิวดาวอังคารประมาณ 50,000 กว่าภาพนะคะเรียนก็แค่มาเหมือนเราเนาะนักเรียนถ่ายรูป100รูปดีรูปเดียวก็ประมาณแบบนี้นะคะนักเรียนก็เก็บมาก่อน 50,000 รูปนะคะนักเรียนแล้วก็มาคัดเอาทีหลังนะคะนักเรียนนี่ก็คือเป็นภารกิจของยานไวกิ้งเนาะอ่ะโอเคนะคะต่อไปค่ะนักเรียนค่ะอันนี้ชื่อยาวหน่อยนะคะนักเรียนเนาะชื่อยาวหน่อยนะคะยาน Mars Exploration Rover นะคะนักเรียนเนาะหรือเราจะเรียกว่ายานสปิริตนะคะนักเรียนชื่อสั้นๆของเขาคือยานสปิริตนะคะนักเรียนส่งไปพร้อมกับหุ่นยนต์โรเวอร์ค่ะนักเรียนนะคะอันนี้ก็ไปสำรวจที่ดาวอังคารเหมือนกันนะคะนักเรียนในปีคริสตศักราช 2004 นะคะ 2004 นะคะนักเรียนเขาก็ได้ส่งหุ่นยนต์โรเวอร์เนี่ยนะคะลงไปปฏิบัติหน้าที่แทนนะคะนักเรียนเห็นไหมอันนี้คือหุ่นยนต์โรเวอร์นะคะนักเรียนเพื่อไปสำรวจดูว่า บนดาวอังคารเนี่ยมีร่องรอยของน้ำหรือเปล่ากระแสน้ำหรือเปล่านะคะนักเรียนเนาะ หน้าตาของเขานะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นเนาะนักเรียนว่ายานอวกาศนะคะนักเรียนดาวเทียมต่างๆจะต้องมีส่วนของโซลาร์เซลล์นะคะนักเรียนเพื่อใช้เป็นพลังงานสำรองนะคะในการที่เวลาขึ้นไปอยู่บนนอกโลกเนี่ยนะคะนักเรียนเชื้อเพลิงที่เตรียมไปมันหมดนะคะต้องมีแหล่งพลังงานสำรองนั่นก็คือโซลาร์เซลล์นั่นเองที่เขาใช้นะคะแต่นะคะนักเรียนเนาะโรเวอร์เนี่ยนะคะสูญเสียการติดต่อจากสถานีภาคพื้นไปนะคะนักเรียนเมื่อประมาณ 11 ปีที่แล้วนะคะนักเรียนเนาะเนื่องจากว่าเกิดความเสียหายนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นการกระทำของสิ่งมีชีวิตนะคะที่อยู่บนดาวอังคารก็ได้นะคะนักเรียนเพราะว่ายานโรเวอร์เนี่ยนะคะนักเรียนก็ได้ค้างอยู่ที่บนดาวอังคารนะคะนักเรียนไม่ได้เอากลับเข้ามาในโลกนะคะเนื่องจากว่าขาดการติดต่อไปเลยนะคะอันนี้ก็เป็นยานอวกาศและก็หุ่นยนต์ที่ไม่มีมนุษย์ขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะต่อไปอันนี้คือยานไพโอเนียค่ะนะคะไพโอเนียเป็นไพโอเนีย11 10 และ 11 นะคะนักเรียน 10 และ 11 เนาะขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่นะคะนักเรียนประมาณนะคะปีคศ 1972 และ 73 นะคะ ไพโอเนีย 10 และ 11 เนี่ยนะคะถูกไปปฏิบัติการที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์โดยไพโอเนีย 10 นะคะนักเรียนรูปภาพทางซ้ายมืออันนี้เป็นไพโอเนีย 10 นะคะอันนี้เป็นภาพที่ถ่ายได้จากไพโอเนีย 10 นะคะนักเรียนของดาวพฤหัสนะคะนักเรียนถ่ายใกล้มากๆเลยก็จะเห็นพื้นผิวของดาวพฤหัสอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะนักเรียนส่วนไพโอเนีย 11 เนี่ยนะคะนักเรียนส่งไปที่ดาวเสาร์ค่ะนะคะส่งไปที่ดาวเสาร์พบว่านะคะไพโอเนียก็ได้ความรู้กลับมานะคะพบดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของดาวเสาร์อีก2ดวงนะคะนักเรียนแล้วก็พบวงแหวนวงใหม่ของดาวเสาร์อีกด้วยนะคะซึ่งวงแหวนเนี่ยของดาวเนาะนักเรียนดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นก้อนน้ำแข็งที่สกปรกนะคะนักเรียนประกอบด้วยฝุ่นแก๊สต่างๆนะคะซึ่งทำให้เราเห็นเป็นแบบระยิบระยับทำให้เราเข้าใจว่าวงแหวนของดาวเสาร์เนี่ยสวยงามแต่ความจริงมันเป็นก้อนน้ำแข็งที่สกปรกนะคะนักเรียนไพโอเนีย 11 นะคะนักเรียนสามารถเข้าใกล้ดาวเสาร์มากที่สุดมากถึงนะคะนักเรียนเนาะมีระยะห่างแค่ 21,000 กิโลเมตรอันนี้ถือว่าใกล้แล้วนะนักเรียนถือว่าใกล้มากๆแล้วนะคะนักเรียนเพราะว่า ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเนาะนักเรียนมีขนาดใหญ่มากๆนะคะนักเรียนมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าเข้าใกล้เป็นสถิติที่เข้าใกล้ดาวเสาร์มากที่สุดนะคะนักเรียนซึ่งยังไม่มีสถิติใหม่นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนค่ะเจ้าตัวนี้มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นยานอวกาศสัญชาติจีนค่ะนักเรียนเป็นของจีนเห็นไหมว่าจีนเนี่ยเขาก็มีการพัฒนานะคะจีนก็เป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจนะคะนักเรียนนอกจากสหรัฐนะคะนักเรียนสหภาพโซเวียตสหภาพโซเวียตก็คือรัสเซียนะคะนักเรียนเนาะแล้วก็ยังมีจีนเนี่ยนะคะนักเรียนที่พยายามพัฒนาเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศเขาได้สร้างยานอวกาศเทียนเว่นหนึ่งนะคะนักเรียนเทียนเว่นหนึ่งนะคะขึ้นไปจอดบนดาวอังคารอันนี้คือข้อมูลล่าสุดเลยนะคะนักเรียนเนาะบริเวณที่กว้างนะคะนักเรียนบริเวณที่ราบยูโทเปียพานิเทียบนดาวอังคารนะคะนักเรียนเมื่อ15 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองสดๆร้อนๆเลยนะคะจีนสามารถทำได้เห็นไหมจีนสามารถทำได้นะคะนักเรียนเนาะอ่ะมาดูนิดนึงนะคะมาดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเจ้า เทียนเว่นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นดาวอังคารนะคะนักเรียน เป็นดาวแดงเนาะเราจะเรียกว่าเป็นดาวแดงนะคะ จีนล้ำไปกว่าเราเยอะแล้วนะคะนักเรียน อันนี้เป็นภาพจำลองนะคะ ของภารกิจยานเทียนเว่นหนึ่งค่ะ นะคะถือว่าเป็นความสำเร็จของจีนนะคะนักเรียนในการส่งยานอวกาศนะคะนักเรียนขึ้นไปสำรวจดาวอังคารเป็นลำแรกของจีนเลยนะคะจีนเนี่ยเก่งมากๆเห็นไหมนอกจากผลิตวัคซีนป้องกันโควิดแล้วนะคะนักเรียนเนาะยังสามารถผลิตยานอวกาศเทียนเว่นขึ้นไปได้นะคะอันนี้เป็นข่าวโด่งดังมากเมื่อกลางปีที่ผ่านมาอะไรลูก
ครับ อืม แล้วถ้ามีคนรับไปกว่าจริงคือเป็นแบบ ก็ไปเหยียบดาวเสาร์นี้มีไหมครับ
อะไรนะลูกไม่ค่อยได้ยินเลย
เดี๋ยวผมก็จะบอกว่ามีมนุษย์คนไหนครับเคยไปเหยียบดาวเสาร์บ้างครับ
ยังค่ะยังไม่มีนะคะนักเรียนเพราะว่ามันอยู่ไกลนะคะมันอยู่ไกลเขายังไม่เอามนุษย์อวกาศขึ้นไปเสี่ยงนะคะนักเรียนเขายังไม่เอามนุษย์อวกาศขึ้นไปเสี่ยงนะคะนักเรียนเนาะต่อไปนะคะนักเรียนเป็นหุ่นยนต์สำรวจอวกาศนะคะนักเรียนเนาะเป็นหุ่นยนต์สำรวจอวกาศบ้างนะคะนักเรียนเนาะหุ่นยนต์สำรวจอวกาศเนี่ยก็จะทำหน้าที่นะคะนักเรียนในการโคจรนะคะไม่โคจรรอบโลกแต่จะไปนะคะสำรวจลงสำรวจนะคะบนพื้นผิวของดวงจันทร์หรือพื้นผิวของดาวเคราะห์อื่นแทนทำหน้าที่แทนมนุษย์อวกาศนะคะนักเรียนตัวนี้จะทำหน้าที่แทนมนุษย์อวกาศแล้วก็จะเก็บภาพเก็บข้อมูลมาให้มากที่สุดนะคะนักเรียนเนาะอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของหุ่นยนต์สำรวจอวกาศนะคะนักเรียนคือยานอวกาศนักเรียนมันจะลงไปแล้วมันก็จะไปนิ่งอยู่กับที่เข้าใจไหมนักเรียนแล้วยานอวกาศส่วนใหญ่เนี่ยนะคะนักเรียนเขาจะบรรทุกหุ่นยนต์อวกาศไปด้วยพอไปถึงปุ๊บยานอวกาศลงจอดได้ปุ๊บยานอวกาศก็จะปล่อยหุ่นยนต์ออกมาเพื่อที่จะให้หุ่นยนต์นะคะนักเรียนเคลื่อนที่ไปตามที่ต่างๆเพื่อสำรวจนะคะนักเรียนพื้นผิวของดวงจันทร์หรือดาวอังคารเนาะนักเรียนแต่ยังไม่ได้ลงไปดาวเคราะห์อื่นนะคะนักเรียนนอกจากดาวอังคารเนี่ยยังไม่ได้ส่งหุ่นยนต์ไปที่ดาวเคราะห์อื่นเลยนะคะนักเรียนเนาะเพราะว่าอันตรายอยู่นะคะอันนี้นะคะนักเรียน เป็นหุ่นยนต์สำรวจอวกาศที่ชื่อว่า Perseverance นะคะนักเรียนเนาะใช้งบประมาณในการสร้าง 2.7 พันล้านดอลลาร์ โอ้โหใช้เงินมหาศาลอย่างที่คุณครูเคยบอกนะคะนักเรียนว่าการที่จะส่งไปแต่ละครั้งเนี่ยมันส่งไปแล้วมันต้องนะคะคุ้มค่าต่อเม็ดเงินที่เสียไปส่งไปแล้วต้องได้ข้อมูลกลับมาให้มากที่สุดไม่ใช่ว่าส่งไปแล้วเนี่ยแล้วไปพังกลางอากาศแบบนี้ไม่ได้นะคะเรียนเสียดายเงินนะคะเรียนก่อนที่จะส่งไปมันจึงต้องมีการทดสอบนะคะนักเรียนสภาพสุญญากาศต่างๆนะคะนักเรียนมีการเทสสัญญาณต่างๆเช็คอุปกรณ์นะคะนักเรียนว่าโอเคสามารถพร้อมหรือยังในการปฏิบัติหน้าที่นะคะนักเรียนเนาะหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะนักเรียนก็ได้ปฏิบัติ งานนะคะในเรื่องของการหาร่องรอยสิ่งมีชีวิตโบราณบนดาวอังคารเห็นไหมว่ามนุษย์อะนะคะต้องการศึกษามากๆเลยนักเรียนนะคะเกี่ยวกับดาวอังคารในขณะเดียวกันนะคะที่ครูเคยอ่านหนังสือนะคะเขาก็บอกว่า อาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่ดาวอังคารก็อยากศึกษามนุษย์โลกของเราเหมือนกันนะคะว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกนะเป็นยังไงนะคะดังนั้นเนี่ยมันจึงเกิดเป็นที่มาที่ไปของ อะไรนะ UFO แล้วก็มนุษย์ต่างดาวขึ้นมาเหมือนกับเขาก็อยากจะจับนะคะนักเรียนมนุษย์ของเราเนี่ยขึ้นไปเพื่อที่จะศึกษาวิจัยของเขาเหมือนกันนะคะนักเรียนแต่ก็ยังไม่มีข้อมูลที่ยืนยันนะคะว่ามีมนุษย์ต่างดาวจริงๆมี UFO จริงๆนะคะอันนี้ยังไม่มีก็พบแต่ร่องรอยแบบเนี้ยนะคะนักเรียนบนดาวอังคารนะคะนักเรียนเนาะโอเคอันนี้เป็นหุ่นยนต์สำรวจดาวอังคารตัวแรกนะคะต่อไปเห็นไหมอันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์อวกาศสัญชาติจีนอีกแล้วจีนเก่งนะนักเรียน อันนี้เรียกว่าหุ่นยนต์อวกาศยูทูนะคะนักเรียนยูทูนะคะนักเรียนหรือแปลเป็นภาษาไทยเรียกว่ากระต่ายหยกนะคะขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ได้สำเร็จเห็นไหมจีนนะสุดยอดนะนักเรียนเก่งมากเลยนะคะนักเรียนแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นสีทองนะคะนักเรียนจีนเป็นชาติที่3นะคะนักเรียนเป็นชาติที่3ที่สามารถส่งหุ่นยนต์ขึ้นไปแตะนะคะนักเรียนบนพื้นผิวดวงจันทร์ได้นะคะนอกจากสหรัฐนะคะแล้วก็สหภาพโซเวียตเนี่ยก็มีจีนนี่แหละนะคะนักเรียนที่เป็นประเทศมหาอำนาจที่ทำได้สำเร็จนะ อันนี้เป็นลูน่า20ค่ะนักเรียนคะเป็นลูน่า20เป็นสัญชาติของรัสเซียนะคะนักเรียนเป็นสัญชาติรัสเซียนะคะเป็นโครงการของสหภาพโซเวียตนะคะนักเรียนเนาะก็สามารถเก็บก้อนหินนะคะบนดวงจันทร์มาให้นักวิจัยดาราศาสตร์นะคะนักธรณีวิทยาได้ทำการวิเคราะห์นะคะถึงก้อนหินบนดวงจันทร์ได้นะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้จะมีช้อนตักนะคะนักเรียนช้อนตักเพื่อเก็บข้อมูลนะคะพื้นผิวบนดวงจันทร์กลับเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้เป็น Lunar Rover ค่ะนักเรียนนะคะพัฒนาล้ำไปอีกเป็นหุ่นยนต์ในรูปของรถยนต์นะคะนักเรียนทำมาในรูปแบบใหม่นะคะนักเรียนเป็นรถยนต์แบตเตอรี่นะคะนักเรียนเป็นพลังงานแบตเตอรี่แล้วถูกส่งขึ้นไปพร้อมมนุษย์อวกาศด้วยนะคะนักเรียนเนาะเก็บรายละเอียดต่างๆมาอย่างโลกนะคะ Lunar Rover ขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่แล้ว3ครั้งนะคะนักเรียน3ครั้งนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะของการสำรวจ บนดวงจันทร์และดาวอังคารต่างๆเนาะ ในชั่วโมงที่ผ่านมาและก็ในชั่วโมงนี้นะคะครูก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศนะคะกับนักเรียนไปเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะอันนี้เป็นใบงานออนไลน์นะคะให้นักเรียนนะคะทำใบงานออนไลน์มี2ตอนนะคะอ่านให้ดีๆตอนที่1ให้ทำเครื่องหมายถูกและผิดหน้าข้อความอ่านดูก่อนนะคะถ้าข้อความไหนถูกก็ให้เช็คถูกถ้าข้อความไหนผิดนะคะก็ให้ กากบาทนะคะนักเรียนแต่ตอนที่2นะคะตอนที่2ให้นักเรียนอ่านดูว่านะคะ 2.1 ถึง 2.7 เนี่ยนะคะประโยคไหนที่เป็นเทคโนโลยีอวกาศอะไรบ้างที่เป็นเทคโนโลยีอวกาศให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกมาแต่อันไหนที่ไม่ใช่นักเรียนก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายกากบาทนะใส่เฉพาะเครื่องหมายถูกอย่างเดียวนะคะนักเรียนถ้าไม่ใช่ก็เว้นว่างไว้เลยนะคะอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นเขียนเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนแล้วก็ส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ได้เลยนะคะอ่ะโอเคเนาะวันนี้ก็ได้ให้ความรู้นะคะได้เปิดโลกนักเรียนนะคะหลายๆอย่างนะคะสิ่งที่เราไม่เคยรู้นะคะสิ่งที่เราไม่รู้จักนะคะวันนี้นักเรียนก็ได้รู้จักบ้างแล้วในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศนะคะอย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะตอนนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ